สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Silver Gale กันอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้เราก็จะมาทำการสปอยต่อจากตอนที่แล้วเลยนะครับ ถ้างั้นเพื่อไม่ได้ให้เป็นการเสียเวลา ขอฝากให้ทุกๆคนกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิม แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้างั้นไปชมกันเลย
แหมแหมแหมศึกเดิมพันความอยู่รอดของมนุษยชาติแร็กนาร็อก ดูท่าจะเดือดตั้งแต่รอบแรกเลยทีเดียว คนแรกของฝ่ายเทพคือสุดยอดเทพแห่งนอส นักรบอัศนีคลั่ง เทพทอ ในขณะที่คนแรกของฝ่ายมนุษย์คือ วีรชนแห่งสามก๊กผู้ไร้เทียมทาน
สามก๊ก หืม
ลิปโป้เฟยเสีย นี่สิ ที่เรียกว่า สุดยอดปะทะสุดยอด บนอัฒจันทร์ตื่นเต้นกันถึงสุดขีดแล้ว
ท่านทอ อัดพวกมนุษย์ให้จอดในหมัดเดียวเลยนะครับ
เทพแห่งสันติ โฟเซติ เฮ้ย ลิปโป้ ขยี้พวกเทพเฮงซวยให้เละเป็นโจ๊กไปเลยนะเฟ้ย
ละ เละเป็นโจ๊กเหรอ หืม
เทพปะทะมนุษย์เหรอ ช่างเป็นของแกล้มเหล้าที่ดีแท้ นะพี่ใหญ่
เตียวหุย เอ็กเต็ก อืม ข้าละไม่เข้าใจเลย ถ้าพูดถึงยอดวีรชนสามก๊ก ก็น่าจะเป็นผู้ที่ถูกยกเป็นเทพตั้งแต่ยังมีชีวิต
เล่าปี่เฮียนเต็ก
อย่างเช่นเจ้ามิใช่หรือ
หากวัดกันที่ความสามารถโดยรวมก็คงจะเป็นเช่นนั้น แต่ถ้าหากวัดกันที่ความเป็นจอมยุทธอย่างเดียว คำตอบก็คงจะเป็นเช่นนี้ล่ะ ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคสามก๊กก็คือลิปโป้เฟยเสียงกวนอูหุ่นเตียง
นายท่าน ข้าและทหารทุกนายอยู่ที่นี่แล้ว เมื่อใดที่นายท่านอยู่ในสมรภูมิ พวกเราก็จะอยู่ที่นั่น ไม่นึกเลย ว่าจะมีโอกาสเห็น การต่อสู้ของนายท่านด้วยตาตัวเองอีกครั้ง
ซึ้งใจเหลือเกิน
เสนาธิการทัพลิปโป้ ตันกงกงไทย
เธอท่านพี่ฮิว ลิปโป้จะชนะได้เหรอคะ
Gale เองก็คิดอยู่สินะ ว่ามนุษย์ไม่มีทางจะเอาชนะเทพได้
อะ เออ คือว่า
ตอนนี้เหล่าทวยเทพทั้งหลายณที่แห่งนี้ก็ยังคงคิดแบบนั้น เพราะงี้เราจึงมีโอกาสชนะ เป็นโอกาสดีที่จะได้ซัดยอดหน้าอันจองหองที่มันโคตรจะดูถูกมนุษย์
โคตรจะดูถูก ซัดยอดหน้า ท่านพี่นี่ บางทีก็ปากร้ายแฮะ
นานแล้ว ข้ารอเวลานี้มานานแล้ว วันที่จะได้เป่าเจ้านี่สุดปอด เอาละในที่สุดศึกชี้ชะตาระหว่างเทพและมนุษย์ ก็กำลังจะเริ่ม เอ๋
เกิดอะไรขึ้นน่ะ อะไรกันเนี่ย
เธอทั้งสองฝ่ายลดอาวุธลง นี่มัน มะ ไม่ป้องกันตัวใดๆ ทั้งคู่ไม่ตั้งท่าสู้ แต่เดินเข้าหากันอย่างนั้นเหรอ ไม่น่าเชื่อ เปิดมาไม่มีใครตั้งการ์ดแถมยังเดินหน้าเข้าหากันแบบหน้าตาเฉย โหโหโห ไม่สนว่าจะมาไม้ไหนอย่างนั้นเหรอ เหมือนไม่คิดจะดูท่าทีของอีกฝ่ายเลยเนอะ ฮ่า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  ต้องอย่างนี้สิถึงจะเป็นลิปโป้
ก็นะ ข้าก็กะไว้แล้วล่ะ สมกับเป็นนายท่าน
จะเจ้ามนุษย์นั่น มันยังไง ไม่ได้รู้จักความยำเกรงเลย ท่านพี่ ลิปโป้จะไหวแน่เหรอคะเนี่ย น่าจะเป็นลิปโป้มากกว่านะคะที่ดูถูกเทพอยู่
นั่นสินะ วิถีของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด เกิดและเติบโตมาต่างกัน ไม่สิ แม้แต่เผ่าพันธุ์ก็ต่างกัน แต่บุรุษทั้งสองมีจุดร่วมกันอย่างหนึ่ง คือการที่ใช้การโจมตีเพียงครั้งเดียว ใส่ฝั่งศัตรูมาแล้วนักต่อนัก
อืม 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 สำหรับผู้ที่ผ่านสมรภูมิมาแล้วนับพัน ฆ่าฟันศัตรูมาแล้วนับหมื่นอย่างพวกเขา นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เจอกับศัตรู ที่รับการโจมตีของตนเข้าไปแล้ว ยังคง ยืนหยัดอยู่ได้
เสเสมอกัน พลังทัดเทียมกันเลย ช่างเป็นภาพที่น่าเหลือเชื่อจริงๆ เยี่ยมมากลิปโป้
สุดยอด
โห เจ้ามนุษย์นี่ร้ายกาจใช่เล่นเนอะ <laughs> แต่ว่าคำว่าเสมอ คงเป็นการให้ความหวังเกินไปหน่อย เจ้ายังไม่รู้จักพลังที่แท้จริงของทอหรอก
เออ นั่นมัน เออเอออะอะไรนะ
นะนี่มันอะไรกัน สายฟ้า เทพทอที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ตั้งท่าใดๆ ตอนนี้ใช้สองมือยกค้อนโยเนียขึ้นมา เอะเอ๊ะ เสียหลักหงายหลังไปซะแล้ว มะไม่สิ ไม่ใช่หงายหลัง หรือนี่จะเป็นการตั้งท่าต่อสู้นะ
คิดจะทำอะไรของมันนะ
มันคิดจะใช้ไอ้นั่น เจ้าทอมันเริ่มรำคาญแล้วหรือไงนะ
ใครว่าล่ะ ไม่น่าใช่หรอก น่าจะแปลว่า เริ่มยอมรับในตัวมนุษย์นั่นขึ้นมานิดนึงแล้วมากกว่า ไม่อย่างนั้นมันคงไม่คิดจะใช้ไอ้นั่นกับมนุษย์คนหนึ่งหรอก
แอสการ์ด ในสมัยโบราณ นครแห่งเทพแอสการ์ดถูกล้อมรอบด้วยกำแพงสูงตระหง่านตระการตา เพื่อป้องกันการรุกรานจากนครแห่งยักษ์โยทุนไฮม์
น่าเบื่อชะมัดเลย
เฮ้ยเฮ้ย ยังอยู่ในเวลางานนะเฟ้ย บ่นน่าเบื่อได้ไง
แหมหัวหน้า ผมก็เป็นเทวดาผู้พิทักษ์เพื่อปราบยักษ์นะครับ ให้มายืนเฝ้าเฉยๆแบบนี้ไม่ให้เซ็งได้ไง
เจ้าโง่ การรักษาความสงบสุขนี่แหละ คืองานของพวกเราเทวดาผู้พิทักษ์ ให้ตายสิ ประสบการณ์สู้จริงก็ไม่มี ยังทำเป็นคึกอีก
แหม ต่อให้ต้องต่อสู้จริงผมก็ไม่ทำเสียงานหรอกนะ หืม เสียงอะไรนะ แผ่นดินไหวเหรอ เออเอ๊ะ
แต่ทว่า
สสศัตรูบุก
ปีนั้น เหล่ายักษ์ซึ่งแข็งแกร่งผิดหูผิดตา บุกถล่มแอสการ์ดด้วยทัพใหญ่กว่าที่เคย จำนวนถึง หกสิบหก ตัว
ไม่ได้การ กำแพงโดนพังไปแล้ว พวกมันกรูกันเข้ามาแล้ว
หยุดให้ได้ อย่าให้พวกมันทำอะไรชาวบ้าน นึกถึงตอนซ้อมไว้ จู่โจมทางอากาศเรายังจะได้เปรียบอยู่ ทุกครั้งที่ผ่านมาพวกยักษ์จะบุกมาแอสการ์ดเพียงตัวเดียว ยักษ์จะเคลื่อนไหวโดยลำพัง ประสบการณ์ที่สั่งสมกันมาหลายร้อยปีทำให้พวกเทพย่ามใจ จนกระทั่งการป้องกันเกิดความหละหลวม พวกยักษ์เฝ้ารอเวลานี้มาตลอด
ออกมาเถอะจงออกมาซะดีๆ เราไม่ทำอะไรหรอก
พวกมันมาถึงหน้าปราสาทแล้ว จบแล้ว นี่มันเสียงแห่งความตาย
เปิดประตูให้หน่อยสิ เราไม่ได้คิดจะทำร้ายพวกเจ้า
ทท่านเองก็รีบไปหาที่ซ่อนตัวเถอะ เออเดเดี๋ยวจะทำอะไรนะ
พวกมันเปิดประตูแล้ว
ฆ่าพวกมันอย่าให้
อย่าให้เหลือ เออ เออเออเออ
นี่แก ในขณะที่ใครต่อใครถูกสังหารอย่างง่ายดาย มีเพียงแต่ธอร์ที่รู้สึกเบื่อหน่าย น่าเบื่อ ธอร์กำจัดศัตรูทั้งหมด หกสิบหก ตัวได้โดยลำพัง ตั้งแต่นั้นมาเพื่อเป็นการเล่าขานถึงความเกรียงไกรของธอร์
สสุดยอด ไฟช็อตไปทั่วลานประลองเลย
หมดเวลาเล่นแล้วสิเนอะ ขอดูหน่อยสิ เหล่าทวยเทพจึงได้ตั้งชื่อให้กับท่าไม้ตายนั้นว่า ทรอแฮมเมอร์
รอบแรกจบซะแล้ว
ทอแฮมเมอร์มาแล้ว ท่านทอสุดยอดจริงๆ <coughs> สายเข้าปาก นะนี่นะเหรอ การเอาจริงของเทพ ว่าว่าแล้ว ไม่ว่าจะคิดยังไงก็ไม่มีทาง การที่มนุษย์จะท้าทายเทพ เป็นเรื่องเพ้อเจ้อทั้งเพ
Gale ลุกขึ้นซะ
ท่านพี่ ข้าไม่ไหวแล้ว ไม่อยากดูแล้ว
แต่เราจะเบือนหน้าหนีไม่ได้นะ
ท่านพี่
จงจับตาดูวินาทีแห่งการเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ของเทพและมนุษย์ให้ดีเถอะ
เจ้าใช้ได้เลยนี่หว่า
ฮะฮะ
ให้มันได้อย่างนี้สิ ก็โกหกหน้า
และเลือด เลือดสดๆไหลออกจากอกของเทพทอ การโจมตีของมนุษย์นามลิปโป้สร้างบาดแผลให้เทพทอ ไงล่ะท่านเทพ เห็นฝีมือนายข้าหรือยัง นี่ล่ะ ลิปโป้เฟยเสียงมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุด คมมีดของนายข้าจะทิ่มทะลวงถึงสวรรค์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี สอง ในครั้งนี้ ก็อาจจะยังมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนคนที่ชอบและอยากจะดูต่อก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกดติดตามให้ผมด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงในอนาคตสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ